Commix Store สวัสดีครับ 148,000 กว่าบาท ตีกลมๆแม่งจะ150,000อยู่แล้วนะครับ140,000ปลายๆ โทนสีเป็นไง มันจะเป็นน้ำเงินไหม หรือมันจะเป็นฟ้าไหม มันจะฟ้าก็ไม่ฟ้าแบบสว่างอะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินเข้มขนาดนั้น ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินแล้วกัน นึกถึง ฟ้า Intel ก็ได้นะ เพราะเครื่องนี้เป็นสเปค Intel เคสสีนี้นะครับ HYTE Y70 ลูกค้าเลือกสีมาเอง เราไม่ได้มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น เขาชอบสีนี้ อะไรนะบลูเบอร์รี่อะไรนะ blueberry milk เป็นนมบลูเบอร์รี่ ประมาณนั้น แล้วด้วยความชอบเว้ย ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของความชอบ เป็นเรื่องของบุคคลล้วนๆนะครับอ่ะ สเปคข้างในมีอะไรบ้าง Intel Core Ultra 9 285K ซึ่งตอนนี้ผมรัน Cinebench R24 อยู่ temp นะครับ อยู่ในช่วง 68 64 72 76 นะครับ แล้วแต่ core ทำไมมันถึงเย็น ผมอธิบายแบบนี้ ปกติผมทำเครื่องเนี่ย หลังๆมาเนี่ย ผมจะไม่ค่อยล็อก speed กัน นะครับ ไม่ล็อก speed ไม่ล็อกตัวคูณ ปล่อยให้มัน run auto เผื่อลูกค้าเอาไปใช้งานที่บ้าน จะได้ใช้กันแบบ stable มีเขาเรียกว่าอะไร มีความเสถียร จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า พี่ไอ้ครับ ล็อก speed มาให้แล้วใช้งานจริงที่ผมมันไม่ค่อยเสถียรเลย ก็ต้องมานั่งไล่นั่งอธิบายกันใหม่ ปล่อย auto ไป นะครับ จากเดิมเนี่ย speed มันวิ่งอยู่ 5.7 นะครับ 285K เนี่ย run Cinebench CPU มีโหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ temp วิ่งขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิ่งจริงอยู่ประมาณ 5.3 และจะไม่ drop ไปกว่านี้แล้ว นี่คือการโหลด CPU แบบ 100%แต่ได้คุณเอาไปเล่นเกมนะครับ CPU speed มันแทบจะไม่ drop เลย อ่ะตามนี้ temp ถือว่าดีนะครับ สูงสุดคือ 76อาจจะมีบางจังหวะ 78 บ้าง ได้เรื่องของความเย็นกินไฟน้อยด้วยนะครับ 200 วัตต์ ชุดน้ำที่ใส่อยู่คือ TRYX หรือว่า TRYX แล้วแต่จะเรียก Trick เตริกอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ เอาที่เห็นแล้วอ่านแล้วเข้าใจ ตัวนี้คือ TRYX Pano ARGB 360 ชุดน้ำตัวนี้ 14,000 เป็นตัวที่ไม่ใช่รุ่น SE นะครับ เป็นตัวที่ในบล็อกเนี่ย มันจะมีพัดลมเป่าชุดภาคจ่ายไฟ VRM ด้วย แล้วก็จอเป็น pano curve แบบนี้เห็นทั้งด้านข้างและทางด้านหน้า ตอนนี้ข้างในเอฟเฟกเป็นอะไรอะ Snow White เหรอ <laughs> อะไรกี่ๆนะ <laughs> อ่านชื่อไม่ถูก ไม่รู้เรียกว่าอะไร ผมก็นึกว่าสโนไวท์ขี่ไม้กวาดอยู่ ไอ้เหี้ยอ้าวชุดน้ำได้ความเย็นประมาณนี้นะครับ เอา 285K อยู่แล้ว เป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับหน้าจอชุดน้ำหน้าจอพาโนที่เย็น วัสดุดีคุณภาพดี เมนบอร์ดเป็น ASUS Strix Z890-F Gaming นะครับ SSD ใส่เป็น Samsung 990 Pro 2T 2 ลูก RAM ครับ KLEVV CRAS V RGB Bus 6,000 แถวละ 32 กิก เป็น 64 กิก แรมชุดนี้ 18,000 ครับ ผมมีความจำเป็นที่จะต้องขายราคาณปัจจุบันแล้ว เพราะว่าผมขายราคาเก่าไม่ได้แล้วจริงๆ ซื้อเข้าแพงยังไงก็ต้องขายแพงครับ นะครับ เรื่องราคาแรมผมพูดหลายรอบแล้ว ผมไม่อธิบายแล้วครับ มันขึ้นไปจน ทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว นะฮะ มีอะไรอีกข้างหน้าอ่ะพัดลมเติมเข้าไปทั้งหมดเนี่ยมี 3 ตำแหน่งนะครับ เอาข้างหลังก่อนเลยดูดออก Corsair LX 120 แพ็คเดียว 1 ตัว ส่วนด้านข้าง เป็น LX 120 เหมือนกันเป็นแพ็ค3ครับ ดูดออกนะครับ อันนี้คือลมดูดออก ส่วนข้างล่างเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่พัดลมดำไม่มีไฟ Corsair AF 120 ดูดอากาศเย็นขึ้นมาจากข้างล่างของตัวเครื่อง ส่วน power supply อ่ะมาดูข้างหลังนี้ Corsair RM 1000E ได้สายถักแบบนี้ นะครับ งาน Commix เรียบร้อยเรียบร้อยเลย ใสๆ กิ้งๆ เป็นระเบียบทำความสะอาดง่ายนะครับ เปิดฝามา ดูปุ๊บ เออ เฮ้ย แม่งงาน Commix แม่งเจ๋งแจ๋วจ้าบว่ะ การ์ดจอครับ RTX 5080 Gaming Trio MSI ผมเสริมให้นิดนึงแล้วกัน ณ วันนี้ประกันของ MSI ไม่ต้องกังวลแล้วครับ เขาเคลียร์กันในหลังบ้านจบเรียบร้อยแล้ว นะครับ อะไรไม่รับเคลมอะไรรับเคลมแจ้งกันอย่างชัดเจน ไอ้เรื่องรอยไขควงขันยึด นะครับ รอย pin contact มีการใช้งาน มันเคลมได้ปกติ PCB แอนนิดแอนหน่อย ไม่มีปัญหา ดีแล้วครับที่มันจบ จะบ้าเหรอ มีรอยขันน็อตมึงก็ไม่ให้เคลมมึงบ้าหรือเปล่า มึงจะไม่ให้กูยึดกับเคสเลยหรือไง pin contact มีรอยเสียบลงเข้าสล็อต เคลมไม่ได้ มึงบ้าหรือเปล่า ใครสั่งใครสอนมึงมาให้ไม่รับเคลม ไอ้บ้าเอ้ยนะวันนี้จบแล้ว โอเคนะครับ 148,000 บาทเฉพาะเครื่องไม่รวมจอเมาส์คีย์บอร์ดและอื่นๆ ยกเครื่องไปได้เลย ตามนี้และนี่คืองาน Commix อยากได้อะไร บอกคุยให้รู้เรื่อง แจ้งให้ชัดเจนครับ งบเท่าไหร่ อยากได้ตรงไหนเป็นพิเศษ บอกมาครับ อะไรดีอยู่แล้ว เราไปตามน้ำคุณได้ อะไรไม่ work ณปัจจุบันณตอนนั้นคุยกันเป็นเคส by เคสบางอย่างมันก็ควรจะเลี่ยงณตอนนั้นๆ แล้วเจอกันนะครับ